เราถึงไหนกันแล้วอ่ะไง
เฮีย
พอเราเจอที่ดีๆเมื่อไหร่ ก็จะได้จัดเตรียมและพร้อมมือกันเลย
จากนั้นเราก็จะได้เริ่มสักที
มันจะต้องเยี่ยมมากแน่ๆ
แน่นอน
หวังว่าจะเจอพวกเขาเร็วๆนะ
ฮ่า
ดูนั่น
ไม่น่าเชื่อ ไม่เคยได้ยินเลยว่าฝูงคาราโทนอสจะใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
นางในพวกมันมีหนามใหญ่ๆบนหลังด้วย
ตอนนี้เพื่อแยกมันออกจากฝูง เราจะทำให้มันแตกทัพ
เข้าใจแล้ว พายุทราย
ฮึบเฮ้อ เฮ้อ
ด้วยคำสั่งจากกิว เริ่มต้นการล่าณบัดนี้
ฮึบ ฮึบ เฮ้ยเจ้า เออ เออ ฮึบ โอ้ โอ้โห ฮึ ยา ฮึ เออ ยา เอาไปกิน ฉันเลือก ในฐานะผู้นำฮันเตอร์ในการเดินทางครั้งนี้ขอบคุณครับท่าน Monster Hunter Wilds